ผับเก่าแล้วอยู่แถวสวนสนุกตอนเนี้ย สวนแถวสนุกสวนสนุก
ดับแล้ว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 
ลงลง
ไม่กูต้องลงแล้ว เราค่อยเล่นมึงรัดล็อกตัวดิ เราใจเย็น
เล่น
นี่ไงสัตว์
เอาไปเอาไปเอาไป เอาไปทิ้งเอาไปทิ้ง
มึงไปมึงไป
ล็อกรถเปล่าล็อกรถหรือเปล่าไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อก
มา
พี่เอาไป
กูเองกูเองกูเองไปเลยไปเลยไปเลย
อันนี้เอารถไปไอพี่เอาศพไป
มึงไปดิมึงเอาไปสิมึงเอาศพไปสิ
ได้ได้ได้
เอาศพไปสิรถมึงอ่ะ
ไปทิ้งแหละ
ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ
ไหนวะพื้นที่เนี่ย
ไปดูดู
เอาไปให้ใคร
ขี้โมเอ้า
เอา เอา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 ไอ พี่ลงลงลง
ไปแล้วไปแล้วไป
จริงว่ะ เอางี้เหรอวะ
ตายดิ
ไอ้เหี้ย
ทำพ่อนักไอ้เหี้ย
มึงเก่งจังอ่ะมึงเก่งจังอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย โชว์โง่ขนาด
เอ้ยมึงโง่จังวะไอ้เหี้ย เอ้ยมึงคิดว่ามึงอยู่แลนด์มึงจะเก่งเหรอวะไอ้เหี้ย
มึงรู้ป่ะว่ากล้ากับโง่มันต่างกันนิดเดียวนะเว้ย
เออ ไอ้เหี้ยโคตรโง่เลยควาย ไอ้เหี้ย มึงต้องควายขนาดไหนวะ
เฮ้ยดูดิมันปิดเป่าไหมดูดิ
ไอ้เหี้ยต้องควายขนาดไหนเนี่ยมาทางเนี้ย
เอาไปทิ้งดิเอาไปทิ้งดิเอาไปทิ้งดิ
ไม่ปิดเอาชาใส่เต็มไป
เอาไปทิ้งดิเอาไปทิ้งดิ
เอาชาใส่เต็มเอาชาใส่เต็ม
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไอ้ปิดเป่าเหรอ
ไอ้นี่พอช้ากันช้าเลย
ไป
ลุงจะไปก็ไปสิลุง
ไปดิ ไปดิ เอาไปดิรออะไรอ่ะ
เพื่อนเราเพื่อนอยู่ดีอ่ะ
เพื่อนไปนู่นแล้วพี่บอกรอเพื่อน
เพื่อนมันขวางไอ้น้องใจเย็นเฮ้ย
เลี้ยวซ้าย พี่ขับช้า ขอด่วนๆพี่
เราตามลายเพื่อนเว้ยเราอย่าจะชนเพื่อนน้องใจเย็น
แล้วพี่ก็อย่าชนเสาด้วยแบบผมเนี่ยนี่ไง นั่นไงหนักกว่า
เย็นเย็น
เดี๋ยวซ้ายนี่
ว่าไงพี่
เพื่อนโดนไล่โดนตำรวจไล่ออกไฮเวย์เห็นป่ะเมื่อกี้นะ
เอาไปช่วยเพื่อนก่อนไป
ไปไปไป
เอาช่วยเพื่อนก่อนกันอ่ะ
เกาะกลุ่มไว้เกาะกลุ่มไว้
จริงจริงจริงช้าจริงช้าจริงไม่ทันใจวัยรุ่นเลย ปัดซ้ายพี่ โอ้โหหนักกว่าเดิมอีก
เพื่อนแต่จะไม่ต้องจะไม่ จะรอดเป็นน้อง
ฮะ โอ้โหหนักจัด พี่ชนให้โดนรถบ้าง เอาไป ไปไป
กูทำไม
ตำรวจดำตำรวจดำพี่ระวัง
ระวังชนตำรวจระวังชนตำรวจระวังชนตำรวจด้วย ระวังชนตำรวจด้วย
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนรถเราเปาะพี่ไปไปก่อนไปก่อนไปก่อน ไปตั้งหลักก่อน ไปตั้งหลักก่อน
รถเราเจ็บมากไอ้สัตว์รถเราเจ็บมาก
ไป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 ตั้งหลักก่อนไปตั้งหลักก่อน ไปหาที่ซ่อมรถก่อนพี่ไปหาที่ซ่อมรถ
ออกจากตรงนี้ก่อนออกจากตรงนี้ก่อน
พี่อะไปเราอะไปปล่อยเขาก่อน
เราก็บอกเพื่อนไงเราบอกเพื่อนไง
เนี่ยตรงนี้แหละจอดซ่อมก่อนก็ได้ ซ่อมอะไรลงไปซ่อม
เหี้ยบุมบะบุมซอมเบ้
ต้องทำอะไร
เฮ้ยกูกินข้าวทำเชี่ยอะไรอยู่น้อง มึงมาซ่อมดิมึงมาซ่อมดิ น้องลองซ่อมดิ
พี่ต้องเป็นคนไงนี่
กูไม่ท
ผิดอันนะกดผิดอันเหี้ยขอโทษได้ปะล่ะ
ผมเกือบใช้ AED พี่ หนัก
สีเหมือนกันไงสีมันคล้ายๆ
<laughs>
เหี้ย
ำต้องเอาเฟซหลักเลยเหรอ
ไม่เป็นไรนะกูว่าข้าวเต็มหัวไม่เต็มหัวหัวว่าง
มามามาขอขับมา งานเนี้ย
ขับ
เฉย
เดี๋ยว ขับแล้วจัดไปน้องเสร็จแล้วบอก
บัฟเลยอะ
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน มึงจะขับมึงก็แหลมมึงเอาอะไรของมึงเลยเอาของมึงเลย
จัดให้
นี่ไงก่อนหนึ่ง
เฮ้ยผมหัน
ที
กล้องอีก ดูให้ด้วยเพื่อนอยู่ไหน ไปล่างวะ
เพื่อนเรารอดแล้วเพื่อนเรารอดแล้ว กลับรวมกลับไปแลนด์มั้งพวกเรา
ดูดิพี่
เฮ้ยสเกล
ไปไหน
สยามไว้หน่อยได้ปะ
ได้ได้ได้
อยู่สยามอ่ะ นี่ไงนี่ไงคนอ่ะชนดิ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 มึงไล่ชนดิ
นี่
ไม่มัน safe zone กูรอ
โอ้โห อยากแคทดิพี่ แล้วเราแม่งกำว่ะไอ้เหี้ย
กูต้องแจ้งตำแหน่งโทรหาดิเหี้ย
โทรหาแล้วจีรัว
ไอ้ทาวเวอร์ ผมไม่ทันว่ะไงก็ไม่ทันรถเราไม่ทันมันเพราะมันเดี๋ยวถอยเถอะถอยเถอะเราหลุดเนี่ย บอกต้องถามบอกเพื่อนด้วย เราลึกไป โอ้ย
ๆไอ้เหี้ยเสา
มาชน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  มึงก็ชนเพื่อนเนาะใจเย็นให้เพื่อนไปก่อนดีเอา
โทษโทษพี่โทษโทษ
ไปก่อนสิ
ไอ้มันหันพอดีอะรถเราเลี้ยวยาก
ใจเย็นใจเย็นเย็น ชนไปเออเข้ามาชน
ใช้ดักแชทดิเฮ้ยใช้ดักแชทดิคนนั่งอ่ะ
มึงหน้าใครอ่ะ
พี่อะ
กลัวรถบอสมา
ที่ไหนวะเนี่ย
เราเจ็บไอ้เหี้ยเอ้ย
หาเพื่อนก่อน บางนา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 แก้วด่วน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 เรียกมาให้หมดเลยเออบางนา
ขวัญขึ้นแล้วเฮ้ย
เออค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นทาวเวอร์ใจเย็น ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น ชนให้มันชนชนชนให้มันชนต้นไม้อะ สวย ค่อยๆชนค่อยๆชน
ผัดกันเชิญ
ตัวหาแก้วเรื่อยๆแล้วกัน
ดาวแล้วมั้งเนี่ยยัง
ผับเก่าผับเก่าผับเก่าอยู่แถวผับเก่าแล้วอยู่แถวสวนสนุกตอนเนี้ย สวนแถวสนุกสวนสนุก
ดับแล้ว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 
ลงลง
ไม่กูต้องลงแล้ว ค่อยๆเล่นมึงรับล็อกตัวดิแล้วก็ใจเย็น
เล่น
นี่ไงสัตว์
เอาไปเอาไปเอาไป เอาไปทิ้งเอาไปทิ้ง
มึงอุ้มไปอุ้มไป
ล็อกรถเปล่าล็อกรถหรือเปล่าไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อก
มา
พี่เอาไป
กูเองกูเองกูเองไปเลยไปเลยไปเลย
อันนี้เอารถไปพี่เอาศพไป
มึงไปดิมึงเอาไปสิมึงเอาศพไปสิ
ได้ได้ได้
เอาศพไปสิรถมึงอ่ะ
ไปทิ้งไหนไปทิ้งน้ำนี่นะ
ไปที่ไหนก็ทิ้งไป
พี่โอ้ยเลี้ยวไปซอยเหี้ย ไอ้เหี้ยเลี้ยวไปซอย เอ้ยไม่อยากเยอะเลย โอ้ย รถจะพังอ่ะ ไม่ทันอ่ะไม่ได้เอาไปที่บนเขารถมันจะพัง เดี๋ยวไปแอบไป